ก็ปีนี้ วันนี้วันถ้าพูดถึงวันสุดท้าย คืนนี้นะพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ถือว่าคืนนี้ได้มีโอกาสได้ปฏิบัติ ร่างกายก็ ช้ำไม่มาก คิดว่าที่ช้ำนี่เป็นการเดินธุดงค์ก็แล้วกัน ไอ้พวกที่เดินเนี่ยมันช้ำกว่านี้นะมันสะบักสะบอมเลย คิดว่า เหมือนกับเดินอ่ะ พอถึงเวลาพักก็ได้พักแล้วก็กลางคืนก็ต้องปฏิบัติ อันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ได้เฉลี่ยทุกคนได้ธุดงค์ทรหดอดทนเลยเนี่ย ขัดกิเลสขัดใจเลยไม่อยากแบกเลยต้องโดนขัด ขัดต้องแบก แต่แบกเพื่ออนาคตอีกหน่อยมาใช้พวกเราก็ใช้กันเอง มันใช้กันก็ได้สะดวกหน่อยมีความสะดวกขึ้น มีความสะดวก การฝึกก็คล้ายๆกัน นะครั้งแรกมันจะลำบาก มันลำบากเพราะว่าจิตใจไม่เคยชินในการฝึกหัดขัดเกลาตนเอง มันก็ปล่อยจิตใจไปตาม อารมณ์เพลิดเพลิน ที่เคยมี พอมาเริ่มขัดใจ ปฏิบัติเอาข้อวัดมา มันก็เริ่มรู้สึกลำบาก ทรมานทุกข์ ไม่ชอบ แต่เมื่อได้ ทำไป รู้จุดหมายว่าเราฝึกหัดปฏิบัติลำบากตอนนี้แต่เพื่อความ สุขที่แท้จริงข้างหน้า มันก็มีกำลังใจ การจะมองเห็นความสุขที่แท้จริงได้ก็ต้อง มองเห็นความทุกข์นั่นแหละ ว่าทุกข์ทั้งหลายที่เรามันมีอยู่ ที่เกิดขึ้นเนี่ย พระพุทธเจ้าก็สอนมันทุกข์จากการเกิด การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป เราก็รู้ว่า เกิดจะเป็นสภาวะอะไรก็แล้วแต่ก็มีความทุกข์ประจำสภาวะนั้นๆ สัตว์เดรัจฉานทุกข์ มาก ในการหาอยู่หากิน ในการหลับนอน จะได้กินอิ่มแต่ละมื้อแต่ละมื้อมันก็รู้จะได้ขนาดไหน แล้วการกินหาอาหารกินทุกครั้งก็เสี่ยงชีวิตเสี่ยงภัย ต่อความตาย เอาชีวิตเข้าแลก เก้งกวางกระต่ายอะไรพวกนี้มากินอาหารกินหญ้าเพลินๆก็โดนเสือตะปบแหละ หรือไม่ก็โดนคนไล่ล่า อันนี้ ส่วนมนุษย์ ทำมาหากิน ก็ลำบากหรือว่าทุกข์ตามอัตภาพของงาน และสติปัญญาของแต่ละคน แต่บางคนสติปัญญาดีก็ทุกข์มากก็มีมากมาย ทุกข์อันเกิดจากความไม่สมหวังในกิจการ บางทีกิจการสมหวังทุกข์อันเกิดจากการมีความสุขในครอบครัวก็ไม่มีเพราะไม่มีเวลาให้ครอบครัว คนไหนประสบความสำเร็จในกิจการงานธุรกิจก้าวหน้า ครอบครัวไม่ค่อยอบอุ่น เพราะพ่อแม่ไม่ค่อยได้อยู่กับลูก พ่อแม่เปิดมัวรีบทำงานเช้าไปทำงานแล้วบางทีไม่เจอลูกเลย ลูกนานๆจะเจอพ่อแม่ที โอกาสจะเจอมันน้อยเพราะว่าพ่อแม่มีธุระมากมีกิจมาก ความอบอุ่นในครอบครัวไม่มี มันความทุกข์มันจึงเยอะมากมายในกมนุษย์นะทุกข์ของเทวดาก็คือทุกข์กลัวว่าจะวันหนึ่งจะต้องจุติ จะลงมาเกิดแล้วเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้สิที่ข่าวนี้หมดบุญแล้วนี่ จะไปเสวย จุติในภพไหนอ่ะ ภพมนุษย์ก็ดูแล้วโอ้โหมันก็มีแต่ความทุกข์แต่ภพต่ำกว่ามนุษย์มันทุกข์หนักกว่าอีก แต่นี้ใช้บุญไปแล้วนี่ทำไงอ่ะ ใช้บุญมันเกิดจาก ทำบุญไว้ตอนแล้วมาเกิดเป็นเทวดา เกิดแล้วใช้บุญเสวยผลบุญแล้วอีกคราวนี้ ก็ จะเกิดแล้วท่านทำไงอ่ะ มันก็เหลือน้อยเนาะ บุญที่มันไปส่งให้เป็นเทวดาใช้แล้ว ตอนนี้ก็เหลือบาปอะทีกันเนี่ย ไม่รู้จะพาดชั้นหรือเปล่า เทวดาก็เลยหวั่นเกรงว่ากลัวจะพาดชั้นจากเทวดาลงไปลงสู่ข้างล่างอบายภูมิเลย ถ้าลงมนุษย์ก็ค่อยยังชั่วหน่อยแต่มนุษย์ระดับไหนก็ดูกันว่า แล้วแต่ว่าบุญเก่าที่สร้างสมไว้มันตกค้างไว้ขนาดไหน อันนี้ พรหมโลกก็กลัวหมดบุญเหมือนกัน หมดบุญจากอำนาจของ ฌานธรรมบัติที่เคยสร้างสมไว้ในอดีต ก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เหมือนกัน เกิดตอนนั้นก็ไม่รู้จะได้มีโอกาสได้สร้างสมบารมีเพิ่มขึ้นเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าเหตุการณ์ในโลกมนุษย์ มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยหรือไปเกิดในสังคมที่หมู่ประเทศที่มันไม่เหมาะสมก็ลำบาก ไปอยู่ประเทศที่เขาลบราฆ่าฟันกันหรือว่าไปอยู่บนดอย มันก็ลำบากนะทำมาหากินไม่เจอแสงพระธรรมก็ไป สอดส่องให้ปฏิบัติธรรมก็ลำบาก นั้นมนุษย์พวกเราจึงถือว่าเป็นผู้ที่ พร้อมในเรื่องของบุญกุศลที่อุดหนุนให้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ยินดีพอใจในการรักษาศีลภาวนา อันนี้มันถึงที่ถือว่า บุญเราได้สร้างสมไว้พอสมควร จึงได้มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรม ไม่เหลือวิสัย ไม่ขัดข้อง ไม่ขัดข้องขัดกับไอ้ตอนมาต้องมาแบกของนี่เนี่ย มันขัดหน่อย แต่ก็ไม่คล่อง ขัดแต่ไม่คล่อง <laughs> อันนี้ก็ถือว่า ได้ทำในสิ่งที่มีโอกาสได้ทำขณะเป็นมนุษย์และร่างกาย แข็งแรงพอสมควร ได้ทำถ้าร่างกายชำรุดทรุดโทรมไม่ได้ทำก็ได้โอ้ เสียดายนะ แต่ก็ทำอย่างอื่นทำด้วยสายตาทำด้วยปาก <laughs> นะก็ไม่เป็นไรทุกคนมีหน้าที่ช่วยเหลือกันทำจึงสำเร็จ ทีนี้มาถึงเรื่องของตัวเรา ภายนอกมันช่วยกันทำได้แต่ภายในมันต้องทำเอง นะ ภายในต้องทำเอง เนี่ย เรื่องศีลนี่ไม่ต้องพูดถึงละทุกคน ตั้งใจมีเจตนา ที่จะรักษาศีลด้วยตัวของตัวเองปีนี้ไม่ได้ให้ศีล เนาะปีนี้ให้สมาทานเองใช่ไหมเจตนาวิรัติ ใครขึ้นมาก็ตั้งใจเอาเอง รักษาเอง แข็งแรงแล้วโตแล้ว ตั้งใจเจตนาวิรัติ สัมปัตตวิรัติเขาเรียกว่าตาบาลีสัมปัตตวิรัติ สมาทานวิรัติสัมปัตตวิรัติแล้วก็สมุจเฉทวิรัติ เรา ได้ตั้งใจได้เจตนาด้วยตัวเองก็ถือว่ามีความก้าวหน้าเข้าใจในเรื่องของศีล ศีลอยู่ที่เจตนาเป็นตัวกรรมในการรักษา เมื่อเราไม่ได้พูดถึงศีลเพราะว่าศีลเราสามารถ สมาทานเองได้อยู่ที่ไหนก็ทำเองได้ ก็เรื่องของสมาธิ เรื่องสมาธิที่มาอยู่เราดันด้นมาอยู่แถวนี้ก็เพื่อต้องการ ความสงบสงัดของ ธรรมชาติเป็นเครื่องกล่อมเกลาให้จิตใจเรา ได้สงบ ไม่ฟุ้งซ่าน เพราะว่าไม่มีสิ่ง ยั่วยวนให้จิตใจเราเพลิดเพลินในแสงสีเสียงต่างๆทำให้จิตใจเรา ใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ยินเสียงนกได้ยินเสียง สัตว์ทั้งหลายสัตว์เล็กสัตว์น้อย ร้องไปร้องมาทำให้เพลิดเพลินมีเสียงธรรมชาติ อากาศก็ พอดีพอดี ไม่หนาวเกินควรไม่ร้อนเกินควร ร้อนก็อบอ้าวพอนิดหน่อย ตอนหัวค่ำ พอตอนกลางคืนแล้วก็สบายแล้ว สบาย อากาศสบายไม่หนาว แต่ผ้าห่มผืนเดียว ก็อยู่แล้ว ยากนะ อากาศพอดี อากาศก็เหมาะสมอาหารก็เหมาะสม ธรรมชาติก็เกื้อกูล เหลือเราอย่างเดียว ที่จะได้เกื้อกูลตัวเอง เอาใจใส่ในการ เดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยตัวเอง ให้มีเวลา ตัวเราเองให้เยอะ เพราะอยู่ที่นี่ตัวมีเวลากับตัวเองเยอะมากถ้าไม่มีภารกิจอย่างอื่นนะ บ่ายวันนี้คงจะเสร็จแล้วล่ะงานภารกิจส่วนรวม ภารกิจส่วนตัวก็ ตอน เย็นเป็นต้นไป มีส่วนรวมอีกทีก็ตอนทุ่มหนึ่งมั้ง ตอน1 ทุ่มไปรวมที่ลานธรรมที่อยู่ข้างล่างสวดมนต์ทำวัดเย็น1 ทุ่ม 1 ทุ่มรวมที่ลานธรรม2 ทุ่มจันกลางประเทศ2 ทุ่ม คืนนี้ ดีเหมือนกัน15 ค่ำ 5 ค่ำ วันพระแรกของสงกรานต์ ปีใหม่ของพระแรกของปีใหม่ของคนไทยนะวันพระแรกคือวันพระแรก เปลี่ยนศักราชแล้วเปลี่ยนนั่นแล้ว เปลี่ยนศักราชแล้วเปลี่ยนวันธงชัยอธิบดี อุบาท แล้วก็โลกาวินาศแล้วเปลี่ยนวันแล้ว เปลี่ยนวันที่13 เมษา เปลี่ยนวันใหม่